มาเข้าครัวกับสาวนิดอีกแล้วจ้า สวัสดีจ้าทุกคนค่ะ มาเข้าครัวกับสาวนิด มื้อนี้ได้เมนูปลากระพงทอดกรอบๆ นะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลา กินกับอะไร สาวนิดจะเฮ็ดน้ำพริกน้ำปลาหวานนะคะ เพราะว่าได้สะเดามาด้วยค่ะ ทุกคนคะ ไปย่างตลาดได้สะเดาสดๆ ใหม่ๆ สดจากตลาดนี่แหละจ้า แต่ว่าดูแล้วเขาน่าจะเก็บมาใหม่ๆ สาวนิดก็เลยจัดมาซะจ้า กำหนึ่ง 20 บาทนะคะ ทอดปลากระพงให้เหลืองกรอบเลยเด้อค่ะ ปลากระพงกำลังกินกำลังอร่อยเลยจ้า นี่แหละจ้า ทอดเสร็จแล้วก็หน้าตาประมาณนี้ ต่อกันด้วยทำน้ำปลาหวานจ้าทุกคนคะ สาวนิดลืมกดกล้องตั้งแต่แรกเฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่ามัวแต่เบิ่งไลฟ์สดหมู่ไปนำ เบิ่งคลิปให้เพื่อนไปนำเด้อค่ะเด้อ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาในการเข้าครัวนะคะ ก็สิเป็นหลงๆ ลืมๆ แบบนี้แหละจ้า ก็เฮ็ดน้ำปลาหวานของสาวนิดก็สิมีใส่กากหมูที่เจียวไว้นำเด้อจ้า สูตรไม่เหมือนใครนะคะ ถ้าใครชอบก็ทำตาม ถ้าใครไม่ชอบก็แล้วแต่คนชอบเด้อค่ะเด้อ สาวนิดก็จะมีหอมเจียวแล้วก็กากหมูเด้อค่ะ แล้วก็กระเทียมเจียวนะคะ พริกป่น พริกแห้งนะคะ กะปิอย่างดี น้ำปลานะคะ มาลวกสะเดากันเลยจ้า ทีเนี่ย สะเดาสาวนิดได้มาสดๆ สาวนิดมาลวกหนึ่งกำนะคะ ซื้อมาไม่เยอะนะคะ ลวกสะเดาให้หอมให้สุกเด้อค่ะเด้อ ลวกให้สุกหน่อยหนึ่ง เพิ่นจะได้บ่มีกลิ่นเหม็นเขียวเนาะค่ะ บางคนก็ไม่ชอบกลิ่นของสะเดา แต่สาวนิดมักหลายจ้าสะเดา ลวกสะเดาเสร็จแล้วสาวนิดจะเอาไปน็อกน้ำเย็นก่อนเด้อจ้า ขอลวกก่อนนะจ๊ะ เนี่ยลวกสุกแล้วปิดแก๊สจ้า ปิดแก๊สให้เรียบร้อย อย่าลืมปิดแก๊สนะคะทุกคน เอาไปน็อกในน้ำเย็นอีกทีหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ น็อกในน้ำเย็นเพื่อความสดและก็หอมอร่อยของสะเดานะคะ ยังคงความสดแล้วก็ความอร่อยอยู่นะจ๊ะ ถ้าเราน็อกน้ำเย็น รสชาติอร่อยก็อยู่ที่คนชอบอีกล่ะค่ะ สาวนิดมักขม สาวนิดจะกินได้ค่ะสะเดา เพราะว่าเราชอบขมอยู่แล้วนะคะ ชอบรสชาติขมๆ กินกับป่นบ้านเฮาค่ะแซ่บเด้อจ้า นี่ล่ะค่ะสะเดาสวยๆ นะคะ สำหรับน้ำปลาหวานสาวนิดจะลงคลิปให้ดูใหม่อีกทีนะคะ วันนี้ไม่ได้ทำเตรียมสูตรไว้ให้ค่ะ
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยจ้า น้ำพริกสะเดาน้ำปลาหวานกินคู่กับปลากระพงทอดกรอบๆ เลยค่ะเด้อ นี่ สะเดาน้ำปลาหวานสาวนิดจะใส่กากหมูกับหอมเจียวเยอะๆ นะคะ กากหมูกับหอมเจียวเยอะๆ อร่อยจ้า สะเดาสดๆ นะจ๊ะ สดจากตลาดจ้า บ่แม่นสดจากต้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะทุกคนค่ะ ไปกินข้าวนำกันจ้า ไปตลาดเมื่อเช้าได้มะเขือเทศมาด้วยนะคะ มะเขือเทศสองสีนะคะ อร่อยมากๆ ใครชอบกินเหมือนสาวนิด ไปกินข้าวนำกันเลยจ้า ขอบคุณที่รับชมนะคะ อันนี้ก็ถ่ายให้เบิ่งบ่เบิดเด้อค่ะ เพราะว่าคาเบิ่งคลิป คาเบิ่งไลฟ์สดหมู่ไปนำ ชีวิตครีเอเตอร์ก็เป็นจั่งซี้ล่ะจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้สาวนิดแหน่เด้อจ้า ถ้าผู้ใดชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดแชร์พะนะ กดซับสไครบ์ให้สาวนิดด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆ ของสาวนิดต่อไปจ้า